อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา FC แม่ครัวสุขุสุคนนะคะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นและมื้ออื่น รัฐบาลลาวออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นจังใด งวดที่ผ่านมา ของแม่ครัววิ่ง8กับ7หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขออกตัวใด90 92เลขล่างออก50อ่ะหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะหลุดเท่ากับว่าหลุดเดินเท่ากับว่าเดิน ส่วนเพชรเมืองจันทร์ งวดที่ผ่านมา วิ่งบนล่าง0กับ7เข้าที่0จับคู่บ่มี05ชุดวิ่นกับบ่มี05เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หลุดงวดที่ผ่านมาอ้าว คันว่าหลุดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าหลุดก็คือขอโทษขออภัยเพราะว่าอ่ะสูตรหลุดเท่ากับว่าหลุดเนาะค่ะเดินเท่ากับว่าเดิน เอางวดนี้มาตามกันต่อ งวดนี้มาตามกันต่อของไผ ลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาของเซียนอำเภอน้ำโสมเข้าโตกลับ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งว่าของผู้ใดเข้าแน่ ลุงละนะเมตินิกลุดเนาะค่ะพี่น้องให้40ออก50สำหรับลุงละนะเมติ ส่วน เซียนอำเภอน้ำโสมเข้าตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผลเลขรัฐบาลลาวก็คือออก215092เนาะ ผลรัฐบาลลาวออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ125092โอ้2215092เลขบนออก092เลขล่างออก50ผลลัพธ์ของเซียนอำเภอน้ำโสมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าตกกลับ ของลุงละวิ่ง4จัด04หลุด อ่ะหลุดเท่ากับว่าหลุดเดินเท่ากับว่าเดิน เดี๋ยว ถ้าลุงละกับเซียนอำเภอน้ำโสมมาตอนใดเฮากะลงตอนนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาเบิงของเพชรเมืองจันทร์กับของแม่ครัวก่อนเนาะค่ะ ส่วนเซียนลูกแฝดเพิ่นไปธุระที่ชัยภูมิยังบ่ทันกลับมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ น่าจะบ่ทันเพราะว่าจะเป็นรอบหน้า อ่ะ ลาวพัฒนา วันที่23เดือน12ปี67แม่ครัว วิ่งลูดบนล่าง1กับ2จับคูมี่10 11 15 16 20 21 25 26 17 27งวดนี้ให้4คู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้4คู่ เอา สำหรับของแม่ครัวแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับของแม่ครัวเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน ไปหาสลากที่ถูกกฎหมาย เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับสวยสลากที่ถูกกฎหมายรัฐบาลลาวไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง มาเบิงของไผ่เพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูดบนล่าง1กับ4เอาเน้น1คือกันบ่ แม่นบ่พี่น้อง น่าจะเน้น1คือกัน ชุดวิน01427ชุดวินบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี00 01 41 13 72 16ส่วน3ตัวก็มี172 472 072เอา สำหรับสุด3ตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเพชรเมืองจันทร์ วันที่23ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเพชรเมืองจันทร์ตามต่องวดกันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อคือมืออื่นรัฐบาลลาวออก มาเบิงควบคู่กันชนกันกับตัวใดบอ ชนกันตัวใดบอ ระหว่างแม่ครัวกับเพชรเมืองจันทร์ อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง วิ่งลูดตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าจักสิจับคู่ชนกันมีตัวใด มี 16 มี 72 มี 01 ที่ชนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชนกันมี 10 มี 01 10 แล้วก็ 72 แล้วก็ 16 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าของลุงละนะเมติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แม่ครัวขออนุญาตเอาออก เพราะว่าคันเอาไว้โดนกะสิผิดกฎของ YouTube เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะผิดกฎของ YouTube เฮาก็ต้องให้พอประมาณเนาะค่ะ รอของไผของลุงละ ลุงละนะเมติกับเซียนอำเภอน้ำโสม รอค่ะพี่น้อง คลิปต่อไปน่าจะเป็นเซียนอำเภอน้ำโสมกับลุงละนะเมติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ คลิปต่อไปสิเป็นของเซียนอำเภอน้ำโสมกับลุงละ กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนอำเภอน้ำโสมกับลุงละ กดติดตามไว้ค่ะ เอามื้อนี้ตอนเย็นแม่ครัวอาจจะเดินทางลงกรุงเทพฯเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ธุระด่วน ตอนแลงแม่ครัวอาจจะเดินทางลงกรุงเทพฯ เพราะว่าธุระด่วน จะแม่นไปเจอกันมื้ออื่นก็คือที่อยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะ มื้อแลงแม่ครัวอาจจะอัดคลิปไว้รัฐบาลไทยไว้ ไปเอาออกมื้ออื่นก็คืออยู่กรุงเทพฯเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิไปฮอดแล้วสิเป็นจังใดจะเว้าสู่พี่น้องฟังธุระแบบใดไปแบบใดเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ สำหรับลาวพัฒนาของแม่ครัวและเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ของแม่ครัว นี่ของเพชรเมืองจันทร์ อ่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ มื้ออื่นกับรัฐบาลลาวพรุ่งนี้ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ